สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะในช่อง Nana BeYOUtiful ค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวเปรียบเทียบน้ำหอม 2 แบรนด์ ซึ่งเขาร่ำลือกันว่าเป็น dupe นะคะตัวแรกที่เป็นต้นฉบับนั่นก็คือ MFK 540 Baccarat Rouge นะคะในตำนานชื่อดังนั่นเองค่ะ แล้วอีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่เขาร่ำลือกันว่ากลิ่นมีความคล้ายคลึงแล้วก็ใกล้เคียงกันมากๆ นั่นก็คือของ Ariana Grande Cloud นั่นเองค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยกด Subscribe ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลย
Might think I'm crazy, the way I've been craving. If I put it quite plainly, just give me them babies. So what you doing tonight? Better stay doing you right. Watching movies, but we ain't seen a thing tonight. But I wanna keep you up.
ก่อนอื่นเรามาดูคอนเซปต์ของ MFK 540 กันก่อนเลยนะคะ เขาจะเน้นในกลิ่นที่มีความเป็น woody amber แล้วก็ warm spicy ค่ะ ในขณะที่ของกลิ่นนะคะที่เป็นของ Ariana Grande Cloud เขาจะเน้นในกลิ่นที่มีความเป็นกลิ่นของนมนะคะ มีความหวานแล้วก็มีความวานิลาอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเริ่มต้นคอนเซปต์นะคะ ก็จะดูแล้วไม่น่าจะมีความคล้ายคลึงแล้วก็ใกล้เคียงกันได้เลย ในส่วนของ top note ของ MFK 540 จะเป็นกลิ่นที่สกัดจากพืชที่เรียกว่า saffron นะคะ หรือหญ้าฝรั่นนั่นเองค่ะ แล้วก็ jasmine ในส่วนของ Ariana Grande Cloud นะคะ top note จะเป็นกลิ่นที่สกัดจากลาเวนเดอร์ แพรค่ะ แล้วก็เบอร์กามอต มาในส่วนของ Middle Note กันบ้างนะคะ MFK 540 จะเป็น Amber Wood แล้วก็ Ambergris ค่ะส่วน Ariana Grande นะคะ Middle Note ค่ะ จะเป็นวิปครีมนะคะ praline นะคะ coconut แล้วก็วานิลา orchid ในส่วนของ Base Note ของ MFK 540 จะเป็น fine resin นะคะ แล้วก็ cedar ในส่วนของ Ariana Grande Base Note จะเป็น musk แล้วก็ Woody Note เป็นยังไงบ้างคะ พอเราได้ทราบถึงคอนเซปต์แล้วก็ที่มาของกลิ่นนะคะที่สกัดไม่ว่าจะเป็นโน้ตที่เป็น top note นะคะ middle note แล้วก็ base note เนี่ยเราจะเริ่มเข้าใจได้เลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นนะมีความเหมือนกันนะคะ อย่างที่เขาร่ำลือกันว่าเป็น dupe ได้ไหมสำหรับพี่นะคะคำตอบคือไม่เหมือนกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมบางคนนะคะบอกว่ากลิ่นเหมือนกัน อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับประสาทสัมผัสของแต่ละคนด้วยนะคะสำหรับพี่นะคะได้ test ตัวนี้แล้วนะคะ ข้อดีของ MFK 540 ตัวนี้คือเป็นกลิ่นที่ออกแนว woody นะคะแล้วก็ warm spicy จริงๆ เพราะฉะนั้นจะออกมีความกลางๆนะคะ เป็นยูนิเซ็กที่สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย
All night, all night. Fuck me till the daylight.
ในขณะที่ Cloud นะคะของ Ariana Grande ตัวนี้เนี่ยสำหรับพี่รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่มีความเป็นนมนมวานิลาหวานๆนะคะมะพร้าวนิดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะน่าจะเหมาะกับนะคะเพศหญิงมากกว่านะสำหรับตัวพี่รู้สึกว่าตัวนี้เหมาะกับผู้หญิงมากกว่าในขณะที่ Baccarat Rouge เนี่ย MFK 540 เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ ส่วนตัวของพี่พี่ต้องตอบตอนแรกก่อนเลยว่าเป็น dupe กันไหมสำหรับพี่คำตอบคือไม่เหมือนกันเลยนะคะ ยิ่งเข้าไปดูในโน้ตนะคะตามที่เขาบอกมาเนี่ยยิ่งเข้าใจเลยว่ากลิ่นเขาก็ไม่ได้มีความคล้ายกันเลยนะคะเพียงแต่ว่าในเรื่องของคือภาพรวมเนี่ยอาจจะมีความคล้ายคลึงกันนิดหน่อยสำหรับพี่ประมาณ 10% เท่านั้นเองนะคะและอย่างที่บอกตัว MFK เนี่ยใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะเป็นกลิ่นที่มีความกลางๆนะคะแมนๆนิดๆแล้วก็ที่สำคัญการกระจายตัวดีมากกลิ่นหอมกว่าของ Ariana Grande Cloud นะคะแล้วก็สามารถใช้ได้ในโอกาสที่เป็นกลางคืนนะคะแล้วก็ที่สำคัญกลิ่นมีความติดทนนานมากอีกด้วย ในขณะที่ของ Ariana Grande Cloud นะคะก็ต้องใช้ในโอกาสสำคัญแล้วก็อากาศเย็นแล้วก็กลางคืนเช่นเดียวกันนะคะทั้งสองกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่สุ่มเสี่ยงนะคะถ้าคนไม่เคยใช้เนี่ยแนะนำให้ test นะคะสั่ง tester แบบนี้มาทดลองใช้ก่อนนะคะเพราะว่าเป็นน้ำหอมที่มีความนะคะเป็น unique แล้วก็ไม่เหมือนใครแล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อการนะคะเวียนหัวมากๆเพราะฉะนั้นแนะนำให้ test ก่อนนะสำหรับตัวพี่ Ariana Grande Cloud พี่ไม่สามารถซื้อขวดใหญ่ใช้ได้เพราะพี่รู้สึกว่าใช้แล้วเวียนหัวนะคะอันนี้ต้องเน้นย้ำว่าความชอบของแต่ละคนนะคะสำหรับคนที่ชอบใช้ก็ดีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าพี่อาจจะไม่ชินกับน้ำหอมที่มีความหวานนะคะโน้ตที่มีความหวานมากๆวานิลาเข้มข้นมากๆเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของพี่เท่านั้นเอง แต่ในส่วนของ MFK 540 สำหรับพี่พี่ชอบมากกว่าของ Ariana Grande Cloud นะคะ อย่างแรกคืออย่างที่บอกความติดทนนานมากจริงๆ ข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีนะคะ แล้วก็การกระจายตัวดีมากๆ แต่โอกาสที่ใช้ก็จะค่อนข้างยากมากนิดนึงก็คือต้องใช้ในงานกลางคืนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ top note เนี่ยเริ่มต้นบางคนถ้าไม่ชินจะรู้สึกว่าเวียนหัวนิดหน่อยนะคะ แต่พอผ่านไปในส่วนของ Middle Note แล้วก็ Base Note จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหอมมากๆ เพราะฉะนั้นสรุปโดยรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเน้นในเรื่องของความหวานวานิลานมๆนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของ Ariana Grande Cloud นะคะ แล้วก็ต้องเป็นคนที่ชอบน้ำหอมเฉพาะกลุ่มแบบนี้จริงๆนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ในช่วงโอกาสสำคัญ แล้วก็อากาศเย็นแล้วก็กลางคืนเหมือนกัน ในขณะที่ MFK Baccarat Rouge ก็จะเป็นน้ำหอมที่มีความผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วกลิ่นค่อนข้างเย็นๆแล้วก็มีความติดทนนานมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการกระจายตัวดีมากๆ แล้วก็ความติดทนมากๆ ก็ต้องยกให้เขาถามว่า Ariana Grande Cloud เนี่ยเป็น dupe ของ MFK 540 ได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้นะคะ ก็เน้นย้ำนะคะว่าในเรื่องของน้ำหอมเนี่ยเป็นความชอบส่วนบุคคล แล้วก็ในเรื่องของประสาทสัมผัสของแต่ละคนนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าน้ำหอมทั้งสองกลิ่นนี้มีความคล้ายคลึงแล้วก็ใกล้เคียงกันไหมนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้พี่รีวิวน้ำหอมนะคะสกินแคร์ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับทุกท่านในการกด subscribe ปุ่มนี้เลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ พบกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 9 โมงตรงค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
If I put it quite plainly,
สวัสดีค่ะ
just give me the baby. So what you doing tonight? Better stay doing you right.